สวัสดีนะครับพอดีว่าเพิ่งจะทดสอบ ระบบนะครับก็เลยผิดพลาด ทางเทคนิค หลายเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็ ใช้การบันทึกหน้าจอของโทรศัพท์นะครับในการบันทึก เรื่องการสอนนะครับโดย เราเลิกกันมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งจะบันทึกนะครับขอโทษทีเตรียมความพร้อมยังไม่สมบูรณ์นะครับนี่ โอเค เริ่มแรกเลย เอาเอาแบบเมื่อกี้ใหม่เลยเพราะว่าพระอาจารย์ทำคลิปไปให้คนเขาดูอยู่ พระอาจารย์ตีป้งนี่คือแค่ยินเสียงปุ๊บยกมือเลย หนึ่งสองสาม เห็นไหมพระอาจารย์ว่าเสียงมันดีเลยอ่ะ เนอะ อ่าอันนี้นะฟังนะ อันนี้คือการทดสอบ
ได้ยิน
ครับได้ยินครับแต่มันดีเลยไงรู้จะดีเลยไหมคือเสียงพระอาจารย์เข้าไปป้องเนี่ยกว่าถึงแล้วเนี่ยมันมันกว่ามันจะป้องอีกทีเนี่ยมันนาน
นมัสการค่ะอาจารย์
มันพร้อมกันไหม เห็นไหม ไม่พร้อมอ่ะ
นมัสการ
นมัสการ นมัสการนมัสการ
นมัสการนมัส อ่าใส่แล้วเป็นฝรั่งเขาเรียกว่า apostrophe s นมัสการพระอาจารย์
พระ
เออ นมัสการพระอาจารย์ไม่ต้องพูดเร็ว
พระ
บางคนมาบางคนมาเป็นแรปโยเลยนมัสการพระอาจารย์ไม่ใช่ไม่เอาเร็วไปพระอาจารย์ฟังไม่ทัน
นมัสการ ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์นมัสการค่ะพระอาจารย์ดีไหม โอเค เตรียมความพร้อมเปิดไมค์ลูก เตรียมตัว สามสองหนึ่ง
นมัสการค่ะพระอาจารย์
การไม่
โอเคโอเค
อาจารย์ครับ
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของของระบบเสียงในคลิปวิดีโอนะ
อยู่
แม่
ครับ
ก็
ก็เลย
ดังๆนะครับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะ
ว่าคุณจะไปอยู่
ให้พวกเรานี่ได้ดูตัวอย่างได้ พระอาจารย์ถามว่าพวกเราเนี่ยมี สมุดวาดเขียนไหม มีไหม สมุดวาดเขียน
ครับ
มีไหม
กินไปด้วยเลยช่วย
อาวุธวัดเขียน
มีค่ะ
นะคะ
มีใช่ไหมครับ พระอาจารย์ก็จะบอกว่า นี่นะครับทำไมทำไมพุทธศาสนานะครับเราจำเป็นที่จะต้อง จุดเทียนจุดธูปแล้วรู้ไหมจุดทำไม จุดเพื่ออะไร ทำไมต้องจุด เพื่อ นะครับ การจุดเทียนจุดธูปเห็นไหมครับ นี่ อันนี้พระอาจารย์อยู่กลางสนามเลยร้อนแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ทำดีทำไงครับทำดีทำไง หนึ่งคือการ หนูปิดไมค์แค่ว่าหนูเปิดไมค์สิลูกพระอาจารย์จะอยากจะคุยด้วย
ถ้าไม่จำเป็น
อ่า เห็นไหม การทำความดีทำไม่ยากนะครับ มีห้าวิธีทำได้
ในการ
พระอาจารย์ก็เลยหมุนให้ดูนะครับ หมุนนะครับ ธรรมะคือธรรมชาตินะครับ หมุนเข้าไป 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 ครับ นี่ครับ หมุนสวินหัวครับ เกือบหน้ามือเกือบเงยล้มหงายท้องนะครับ นี่ อันนี้เป็น ตัวอะไรตัวอะไร
น้องหมาน้องสุนัข
ไม่น้องแล้วตอนนั้นแม่หมาเลยแหละ เดี๋ยวน้องหมาอีกอีกที่หนึ่งเดี๋ยวนี่ไก่
ไก่ครับไก่
อ่านี่ไก่ มีลูกด้วย
น้องไก่ย่าง
ครับ เราจุดเทียน เล่มที่หนึ่ง เป็นการบูชาพระธรรม เราจุดเทียนเล่มที่สอง เป็นการบูชาพระวินัย เราจุดธูปดอกที่หนึ่ง เป็นการบูชาพระ ปัญญาธิคุณ เราจุดธูปดอกที่สองเป็นการบูชาพระบริสุทธิคุณ เราจุดธูปดอกที่สามเป็นการบูชาพระ มหากรุณาธิคุณนะครับ ทีนี้ การบ้านที่จะให้ทำเนี่ย พระอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ย วาดรูป วาดรูปของ พระพุทธเจ้านะครับ เน้นเน้นสวยงามนะ เอาแบบสวยงาม